หมุนก่อนหมุนก่อนแล้วหมุน หมุนแล้วบีบีหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนแล้วหมุนหมุนหมุนอีกหมุนหมุนอีกหมุนหมุนหมุน แล้วแล้วใครจะไปเที่ยวหมุนก่อนหมุนหมุนอีกหมุนก่อนเร็วหมุนหมุนหมุนก่อนเร็วเร็วบีบีหมุนก่อนหมุนอีกเร็วหมุนก่อนหมุนก่อนเร็วหมุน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 เร็วเร็ว หมุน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 กิ้งด้วย อีกอีกอีก เป็นการหลอกล่อเป็นการหลอกล่อเร็วเร็วหมุนอีกหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนเร็วเร็วหมุนหมุนเร็วเร็วหมุนหมุนหมุนเร็วหมุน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  หมุนเร็วหมุนก่อนพอเหรอ หมุน หมุนหมุนก่อนหมุนก่อนแล้วหมุนก่อนหมุนก่อนแล้วหมุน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  ไม่มีใครหมุนเลยเหรอหมุนได้ดิ